ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์คือคุณไม่ต้องแข่งกับใคร การเป็นเบอร์หนึ่งจำไว้ การเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่การยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขา เพื่อให้เขาดูถูกแล้วมองว่าคุณไร้ค่า คำถามคือวันนี้คุณกำลังทำให้คนมองว่าเราไร้ค่าอยู่หรือไม่ ด้วยการโทรไปก่อน ด้วยการทักไปก่อนทุกครั้ง ด้วยการไปหาเขาถึงบ้าน เพราะงั้นถ้าคุณทำแบบนี้อยู่ แสดงว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองไร้ค่าในสายตาของเขา จำไว้ครับ คนไม่ชอบถูกยัดเยียด แต่คนชอบการเลือกเอง เพราะงั้นเนี่ย เราอะต้องทำให้เขาเลือกเราเอง แต่มันไม่ใช่การบังคับว่าทำไมคุณถึงไม่รักษาคำมั่นคำสัญญา คนจะยังคงสนใจอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองยังรู้ไม่หมด หรือยังคาดเดาไม่ได้ แต่คนจะไม่สนใจแล้วก็ตามแต่ที่ตนเองรู้หมดแล้ว แล้วคาดเดาได้ เท่านี้คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจของใครสักคน หรือคุณยังต้องแข่งกับมือที่สองมือที่สามหรือคุณยังต้องง้อคนเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าปัญหานี้คือเขารู้หมดแล้วว่ากิจวัตรประจำวันของคุณมีอะไรบ้าง เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องงี่เง่าเหมือนเดิม เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเรียกร้องความสนใจเหมือนเดิม เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องโพสต์เหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็ต้องงอนเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็ต้องเงียบเหมือนเดิม เขารู้ จำไว้ครับ คนจะยังคงสนใจคุณ ถ้าเขายังรู้เกี่ยวกับชีวิตของคุณไม่หมด นั่นหมายความว่าอะไร คุณทำชีวิตของตัวเองให้มันน่าค้นหา มีเจ็ดเรื่องที่เขาต้องคาดเดาคุณไม่ได้ มันมีเจ็ดเรื่อง อย่าให้คนรู้ทั้งหมด ในกิจวัตรประจำวันของคุณ ถามว่าทำไมเขาถึงสนใจมือที่สาม เพราะเขายังยังไม่รู้เรื่องของมือที่สามทั้งหมด แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจคนที่อยู่ที่บ้าน ก็มันรู้หมดแล้วครับ เพราะมันใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน มันเห็นหมดแล้วครับ แต่ถ้าคุณทำให้เจ็ดเรื่องนี้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ยังเห็นไม่หมดนี่หว่า จะสนใจไหม มีเจ็ดเรื่อง แต่เอามาแชร์สี่เรื่องก่อน จำไว้ครับ คนจะสนใจคุณก็ต่อเมื่อ คุณยังคงออกสังคม ไม่ไหม ไม่ใช่อยู่กับบ้านไม่ไปไหนอยู่กับเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะคนไม่เห็นว่าคุณออกสังคม สิ่งหนึ่งที่มันจะ หายไปคือความหึงหวง เพราะงั้นเนี่ย เขายังจะ ต้องเห็นว่าคุณมียังไปกับเพื่อนบ้างนะครับ ยังออกสังคมบ้าง แล้วคนจะกลับมาสนใจคุณไหม สองครับ คุณยังเป็นคนดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณยังต้องมีเครื่องสำอางนะครับ เครื่องประทินผิวนะครับ คนเป็นหลวงหลายคนวันนี้ไอ้ก่อนก่อนแต่งงานเนี่ยนะครับ รองพื้นเอ่ยนะครับ เอ่ออะไรอะอายแชโดว์เอ่ยนะครับ ที่ปัดขนตาที่ปัดงอกอะไรต่างๆพวกนี้แป้งปั๊บแป้งฝุ่นต่างๆ มีครบหมด ผ่านไปสิบปีเหลือแต่ดินสอแขกอันเดียวครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ สามคือคุณยังมีสีสันในชีวิต คือบางคนแอนตี้โซเชียลมีเดียนะ บางคนไม่ไม่โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียนะ คุณต้องเป็นคนมีสีสันในชีวิต สี่ครับ เป็นคนที่เข้ากับสมัยอยู่ตลอดเวลา นะครับ อย่ากลายเป็นคนที่ตกยุคตกเทรนตกสมัยนะครับ แต่เป็นคนที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งในโซเชียลมีเดียยิง ad โฆษณาอะไรไม่ใช่นะครับ คุณเป็นคนที่ยังแต่งตัวเข้ากับสมัยใหม่ตลอดเวลา นะครับ ไม่ใช่อยู่ที่บ้านใส่ผ้าถุงโจงกระเบนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วนะครับ ใส่เสื้อคอแม่ไก่อย่างเดียว อันนี้ครับมันเป็นจุดบอดอันหนึ่งที่ มันทำให้คนเนี่ยคาดเดาได้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็ใส่ชุดแบบนี้นะครับเออจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าไงครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจไม่ได้เอาไว้เป็นศัตรู เรื่องนี้มีเจ็ดเรื่องถ้าคุณควบคุมเจ็ดเรื่องนี้ได้เนี่ย คุณจะเปลี่ยน position เป็นเบอร์หนึ่งในใจคนได้ครับ ต่อให้วันนี้เป็นเบอร์รองแต่คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งได้ครับเจ็ดเรื่องนี้ ก็จะอยู่ในคอร์สในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันครับ มีใครอยากได้ไหมเจ็ดเรื่องนี้ใครอยากได้บ้างถ้าใครอยากได้เจ็ดเรื่องนี้นะครับให้พิมพ์คำว่ารักและตามด้วยหมายเลขสอง เดี๋ยวบอทก็จะส่ง ทั้งเจ็ดเรื่องนี้ให้กับคุณทั้งหมดเลยครับเอาไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหวังอย่างเดียวว่าคุณเอาไปปรับให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นก็พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสองครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ สามพัน ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ หนึ่งหมื่น up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ หกพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จสองครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม สามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีมีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ